ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้มีคลิปสาระน่ารู้มาฝากอีกแล้วนะครับท่านอันนี้จะมาบอกวิธี ใส่ อ่า บาลานเซอร์นะครับผมของ Sonic และ ซี บี ครับผมที่ ไม่รู้เห็นป่ะเนี่ยตั้งกล้องไว้เนี่ยอ่า ที่ทุกคนแกะมาแล้วจะงงตึบกันหมดว่าโอ้ยโอ้โหแกะมาแล้วบาลานเซอร์ใส่ยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าอ่าใส่แบบไหน mark มันอยู่ทุกจุดตำแหน่งเพื่ออะไรนะครับผม mark อันนี้จะมีอยู่นี่นะครับผม โอเคเลยนะ จะลืม mark ซะให้แล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว mark ให้ก่อน เอาละ มันมันเล็กมากเดี๋ยวไม่เห็นครับผมนี่ครับผมมันก็จะมีจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดนะครับมีไอ้สามจุดมันเพื่ออะไร แล้วนี่อีกจุดหนึ่งมันเยอะมากเวลา แกะออกมาแล้วก็มันจะงงมากเลยนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ก็คลิปสั้นๆสาระน่ารู้มีประโยชน์มากเลยครับผมการประกอบ บาลานเซอร์ของ Sonic และ ซี บี ตัวเก่านะครับผมตัวใหม่ก็จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ละตัวใหม่จะไม่ใช่เป็น เครื่องยนต์ตัวนี้แล้วครับผมถ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ร้อยเอ้ย Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับไปอัพ หัวเป็น อัพลูกสูบให้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับผมเปลี่ยนหัววาล์วใหม่นะครับมันก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะที่จริงมันก็ใช้เครื่องโซนิกเลยครับผม ฐานล่างมันเป็นโครงสร้างโซนิกทั้งเครื่องเลยนะครับ ถ้า เอฟ ซี ทุกคนแกะมาแล้ว <coughs> ไม่รู้ว่ามัน อยู่จุดไหนนะครับเนี่ยอันนี้ผมจะมาบอกวิธีใส่นะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนเนี่ยมันแกะออกมาแล้ว mark มันเยอะจริงๆเนี่ยแล้วไอ้สามสี่จุดเนี่ยมันดูเพื่ออะไรดูตรงไหนนะครับผมเนี่ยอ่า เอฟ ซี มาดูนะ ข้อเหวี่ยงมันจะมีตรงนี้ เหล็กหนาๆออกมาเขาเรียก ลูกมันก็เป็นลูกถ่วงในตัวนะครับผมข้อเหวี่ยงตัวเนี้ยแต่มันถ่วงไม่พอกับลูกสูบนะครับ การกระพือมันยังไม่พอนะครับผมการรองรับการกระแทกยังไม่ได้นะครับ อ่าข้อเหวี่ยงมันจะมีแบบรอบข้อเหวี่ยงรอบจัดข้อเหวี่ยงธรรมดานะครับผมอันนี้ก็ตับเป็ดจะตรงขนาดนี้นะครับผม อันนี้มือกล้องไม่มีครับผมก็อาจจะขลุกขลักขออภัยนิดนึงนะครับผมเออได้ น้องมาปะยางแล้วให้เป็นตากล้องไปซะเลยนะครับผม ขั้นแรกมันมีเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อนบาลานเซอร์โซนิก ซี บี มันจะมี หนึ่งจุด สองจุด สามจุดแล้วฝั่งนี้อีกหนึ่งจุดทั้งหมดมีหนึ่งฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เราอยากจะรู้ว่าไอ้สามอันเนี่ย มันต้องใส่ตรงไอ้ตัวเนี้ยอันไหนเพราะเราลื้อมามันจะไม่เห็นนะครับโซนิกเนี่ยมันจะใส่ยักษ์มากเลย ไอ้ตัวเนี้ยใส่ยักษ์ครับถ้าช่างเขาไม่กลัวแล้วครับผมอันนี้มันก็จะมีจุด mark อยู่ที่ข้อเหวี่ยงอยู่แล้วนะครับผมครับไอ้ตัวนี้มันจะตรงกัน ไอตัวนี้ถามว่ามันทำไมต้องมีจุด mark ไอตัวเนี้ยเพราะเวลาเราจะไปอัดก้านหรือซ่อมเนี่ยมันต้องดึงไอตัวนี้ออกมาเดี๋ยวช่างเขาจะไม่รู้ตำแหน่งยิงไอ้นี่เข้าไปมันต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามาอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวสั่นนะครับผมอันนี้ตำแหน่งไว้งานซ่อมเฉยๆนะครับผม แต่มันต้องตรงกันเราก็เอามาใช้ได้อยู่ ทีนี้อันนี้อันมีตากล้องละอันนี้ที่จับนะครับผมจับให้มันลุก ข้อเหวี่ยงให้มันอยู่อย่างนี้นะครับอยู่สู่ใต้บนเห็นตับเป็ดไหมครับมันจะขนานกันอย่างนี้อ่าเหล็กหนาๆเนี่ยสองแถบเนี่ย กับไอตัวเนี้ย เราก็ต้องให้มัน ขนานกันอย่างนี้นะครับเนี่ยที่ผมบอกอย่าตะแคงอย่างนี้หรือว่าอย่าตะแคงอย่างนี้ขั้นแรกเราก็เอามาลองก่อนเลยนะครับขั้นแรกเราก็เอามาลองจุดสตาร์ทของมันอันนี้ใช่ไหมครับผม เราก็เอามาลองอย่างนี้เออ สมมุติว่า balance มันอยู่อย่างนี้จ้ะ อยู่อย่างนี้อ่าอันนี้อันนี้ตับตับเป็ดมันอยู่ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราต้องจับนี้ก่อนเอออย่างนี้อ่า อย่างนี้ครับผมเราเอาผม mark ไว้แล้วนะผม mark ไว้ปุ๊บอย่างนี้มาลองปุ๊บนี่ ขนานขนานก็อ่า บาลานเซอร์เลยครับไม่ใช่ทรงอย่างนี้ไม่ใช่ทรงอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวผมจะใส่อันผิดให้อีกอันนะ ปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมครับมันตะแคงอย่างนี้เลยครับหน้าตรงนู้นมันทิ่มลงเลยครับผมมันไม่ balance กับตัวบ่านี้ครับผมมันก็ผิดนะให้ เอฟ ซี หรือว่าน้องๆหนูทุกคนดูจากอย่างนี้ก่อนเลยนะก่อนใส่นะครับแล้วเราก็ขยับมาอย่างนี้อ้าวเห็นไหมมันจะตรง เห็นไหมมันจะตรงละเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงอันนี้ก็ขนานตรงไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยฉีดตรงไปอย่างงี้นะครับผม ครับผมมันจะตรงอย่างนี้อ่า สมมุติว่ามันมีอีกฝั่งนึงถ้ามันอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะผิด ครับผมเนี่ยผิดตะแคงอย่างนี้ใส่ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันสั่นขับไม่ได้เลยตัวเนี้ยตรงตัวนี้ก็ต้องตรงอีกที่นึงครับเดี๋ยวจะต้องไปดูอีกจุดนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่ไม่ต้องไปดูมันนะครับตัวกลางเอาง่ายๆนะสองหัวนี่มีแต่มันอยู่ใกล้ไก่ตัวนี้ห่างไปห่างจาก mark ตัวแรกไปหนึ่งสองสามสี่ สี่ฟัน ครับนับจากหนึ่งสองสามสี่ตัวที่สี่นี่ไม่ใช่นะครับตัวแรกเลยครับผม แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะ balance กันอย่างนี้นะครับผม balance โอเคก็มีตัวค้ำไว้อย่างนี้นะครับผมไอ้ตัวนี้ขนานขนานกันนะครับผม ตัวนี้กง ปึ๊บแล้วก็คว่ำอย่างนี้เลยครับผมปึ๊บจับมันจะยากนิดนะครับผมถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนี่ยากเลยนะครับผม ยากมากเลยอะ เราก็ใส่เข้าไป นะเราใส่เข้าไปเลย เอาละ เดี๋ยวเรา ไป ยิง ครับวิธียิงใส่แล้วก็หาอุปกรณ์มา turn นะครับผม เออปุ๊บลงเราต้องปลดล็อกให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับผมแล้วค่อยยิงลงมาใหม่ทิ้งครับผมอย่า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 ยิงแบบรวดเดียวนะครับผม มีสิทธิ์ เดี๋ยวแตกครับผมแล้วก็ลองหันดู ว่ามันฝืดตรงไหนนะครับผม ตอนนี้มันก็แน่นแล้วยันแล้วครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อย แล้วก็ลองหมุนดูนะครับผม อ่า mark ฉีดกับตัวล่างนู้นจะเห็นป่ะไม่รู้ ตัวเนี้ยตัวฝั่งเนี้ยคือ mark ตัวนี้ให้ดูตัวนี้นะครับผม ตัวที่สามต้องมาตรงรูนี่ต้องเห็นพอดีเลยนะครับผมนอนๆผมสีไม่จิกไว้สีน้ำเงินผมไม่ได้สีแดงก็เด็นะเนี่ย mark จากตัวนี้ไม่โกงศูนย์ใต้บนนะครับแล้วฝั่งนู้นที่ตรงรูจะไม่ตรงนะครับผม โอเคเข้าใจตามนี้นะครับผม โอเคเลยถ้าเราใส่ตรงนี้ไม่ตรง ศูนย์ใต้บนสุดแล้ว mark ตัวนี้จะไม่โกงครับผมถ้าเราศูนย์ใต้บนตรงนี้โกงเป้งตรงนี้ตรงเป้งแล้วก็รูฝั่งนู้นตรงหนึ่งสองสามตรงครับผมถ้าอันไหนอันหนึ่งเคลื่อนมันจะเคลื่อนหมดเลยนะครับ อันตัวสำคัญอยู่ที่ข้อเหวี่ยงถ้ามันเคลื่อนมันจะเคลื่อนหมดเลยตัวนี้ก็เคลื่อนฝั่งนี้ก็เคลื่อนครับพอไอ้ตัวนู้นตรงให้ดูว่าตรงนี้ตรงศูนย์ใต้บนนะครับเอาก้านขึ้นให้สุดศูนย์ใต้บนเอาตัวนี้ตรง แล้วก็มาตัวฝั่งนู้นเลยรูเนี่ยรูเล็กนี่นะครับผมบน ลูกปืนเพลา balance นี่นะครับผมไม่ใช่สองรูใหญ่ข้อเหวี่ยงนี่นะครับผมอันนี้ไม่ใช่นะครับ รูเล็กบนนี่นะครับผมอ่า โอเคครับอันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วอันนี้ไม่บอกเรียงราวเกียร์นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะบอกวิธีเรียงราวเกียร์อีกทีนะครับผมอันนี้ก็บอกวิธีใส่บาลานเซอร์กับข้อเหวี่ยงนะครับโซนิกที่มันใส่ยักษ์นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะขอประกอบแล้วครับผม ครับประกอบเสร็จหมดแล้วครับผมอันนี้ก็ ตัวนี้จะมีแหวนทองแดงในตัวนะครับเบอร์สิบนะครับผมตัวบนเนี่ยนะตัวล่างนี้ก็จะไม่มีนะครับตัวนี้จะคือตรวจเช็คว่าน้ำมันจะปั๊มหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้วครับผม วิธีประกอบ บาลานเซอร์ครับผม เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้บอกสอนวิเอบอกวิธีเรียงราวเกียร์นะครับราวเกียร์เดี๋ยวอีกคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวครับผม อันนี้ก็สอนบอกวิธีไม่ใช่สอนนะครับบอกวิธี ประกอบข้อเหวี่ยงกับ บาลานเซอร์โซนิก ซี บี ครับผมที่มันมันยากมากเลยครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมี ความรู้นิดๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ น้องๆหนูๆและพี่ๆป้าๆน้าอาที่พรสวรรค์ไม่เหมือนใครนะครับพรสวรรค์พรแสวงไม่เหมือนใครที่คิดว่าตัวเองทำได้ก็โอเคเลยครับคอยติดตามกดติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีแต่ละคลิปแต่ละช็อตๆในทุกคลิปนะครับผมมันก็สลับกับท่องเที่ยวไปด้วยนะครับผมก็ฝากให้ดูท่องเที่ยวด้วยนะครับผมแล้วก็ดู ซ่อมมอไซค์ด้วยนะครับผมมันจะสลับกันไปนะครับผม คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าคลิปหน้าก็จะรีวิว ส่วนไหนของรถก็คอยติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ